สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Pma underscore Squishy and Slime ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเก็บดอกการะเวกกันนะคะ โดยมีอุปกรณ์คุณงานอธิบายนะคะ
หน้า โดยมีอุปกรณ์เป็นไม้กระบองเอาไว้ฟาดหัวคุณแพ้นั่นเอง
ไม่ใช่ค่ะ เอาไว้นี่นี่นะคะทำอย่างนี้ค่ะ เขี่ยลงมานะ โอเค เดี๋ยว
ดอกนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ดู ดอกนี้ชื่อการะเวกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคุณทามเก็บกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็คือเป้าหมายของเรานะคะ สีเหลืองอ่อยค่ะ เราก็จะตีมันค่ะ อ้าวร่วงแล้ว นะคะ นี่คือกระ กระเวกของเราค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูคุณทามทำกันบ้างนะคะนี่นะคะก็คือโฉมหน้าของคุณทามค่ะ
ดอกดอกดอกกระเวกค่ะเราต้องลงไป โอ๊ย ออกแล้วค่ะ ดอกกระเวกแสนสวย
ค่ะ สวยมากเลย
มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ
แต่ว่าอันนี้จะกลิ่นหอมน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้ากลิ่นหอมเยอะนะคะ จะเป็นดอกที่เรา
เป็นสีเหลือง ต้องดอกนี้ค่ะสองดอกนี้
นี่เราก็เก็บมากันนานแล้วมากเลย
หอมมากเลยค่ะวันหลังก็มาดมกันนี่
เราก็
ขอดมหน่อยดิ
ดูงานกันมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ
เหม็น
เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูคุณทำปีนกันเลยค่ะไปดูกันเลย รอบที่สองค่ะ
แบบนี้เนียนโคตรอ่ะ
แกไม่เห็นจะเหนือทำไมหน้าแกดำจัง
เนื้อ ดำมาก ๆ เลย
ค่ะ ตอนนี้ก็หน้าดำหน่อยนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ คุณทามก็ได้อยู่ข้างบนนี้แล้วนะคะ คุณทามก็จะเกี่ยว
เสียแล้ว
ดอกนี่มา โอ้
เออไม่เป็นไรค่ะ
เออ ก็ดอกขาดเลยนะคะ ค่ะ ก็ดูฝีมือคุณทามค่ะ ตีได้อย่างดีจน
ลงมาเลยคุณทาม
นี่แกะแกะดู แกะดู อ้าว
เราจะลง
เอ้าไม่เห็น
นี่
นี่นะ ดูใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ
จะใกล้เลยทั้งหนาเนี่ย
ตอนนี้ก็ได้ลงแล้วค่ะ
นี่นะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณทำก็จะดูการลงนะคะ
กระโดดคุบลงมาเลยค่ะคุณทาม ไม่ต้องแบบปันนี่เป็นนอมอะไรมากมายก่ายกอ
แล้วก็เด็กน้อยที่เก่งที่สุดในโลก
เด็กน้อยนะคะ คือน้องตันโนนั่นเอง
ทำดอกหักสเกลี้ยงเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ บ๊ายบาย
เฮ้ย